ในสมัยก่อนหมู่บ้านที่อยู่ติดกับผืนป่าใหญ่หรือไม่ก็ถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลความเจริญชาวบ้านส่วนใหญ่จะหากินโดยการหาของป่าและล่าสัตว์เลี้ยงชีพสมัยนั้นจึงมีชาวบ้านที่มีความรู้เรื่องยาสมุนไพรและวิชาอาคมที่จะใช้รักษาปัดเป่าโรคภัยรวมทั้งป้องกันตัวทั้งหมอยาและหมออาคมจึงมักจะรวมอยู่ในคนคนเดียวกันเพราะส่วนใหญ่แล้วจะนิยมนำเอาสมุนไพรมาปลุกเสกลงอาคมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสมุนไพรเหล่านั้นที่จะสามารถใช้รักษาอาการเจ็บป่วยรวมทั้งกลายเป็นเครื่องรางของขลังพกติดตัวไปด้วยได้คนที่มีวิชาอาคมจึงมีทั้งหมอยาและพรานป่าที่เข้าไปล่าสัตว์เพราะว่าพรานที่อยู่ในผืนป่าต้องเสี่ยงภัยอันตรายมากมายไม่มีใครรู้ว่าวิชาอาคมของใครเหนือกว่าใครระหว่างทั้งหมอยาและพรานเพราะคนที่มีวิชาอาคมจะไม่มีใครเอานำไปใช้โอ้อวดหรือว่าทำร้ายผู้อื่นแต่กระนั้นแล้วก็ยังมีแกะดำที่ทำตัวไม่เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆที่ก็ย่อมมีอยู่แล้วในทุกๆที่ในหมู่บ้านโป่งลึกเองก็มีคนประเภทนั้นอยู่ด้วยแกเป็นหมอยาอาคมที่ชาวบ้านในเขตสองสามหมู่บ้านใกล้ๆกันยามเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมาให้แกช่วยรักษาให้แทบทั้งสิ้น ไม่มีใครรู้นิสัยลึกๆของแกแม้แต่คนเดียวแม้ว่าต่างก็รู้ว่าหมอยาอาคมแกก็เก่งเรื่องการปลุกเสกลงอาคมสมุนไพรอาถรรพ์ต่างๆจนสามารถนำพกติดตัวป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้เช่นกันแต่ก็ไม่เคยมีใครขอของพวกนั้นจากแกนำเอาไปใช้เลยแม้แต่คนเดียวแต่ชอบพากันไปขอจากพรานป่าเสียเป็นส่วนใหญ่เพราะพากันเข้าใจว่าคนที่มีอาชีพเป็นพรานจะมีวิชาอาคมที่น่าเชื่อถือมากกว่าไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่สามารถเอาตัวรอดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆได้ส่วนอาจารย์เท้าผู้ที่เป็นหมอยาอาคมแกก็ไม่เคยเข้าป่าและไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเรื่องเกี่ยวกับป่าอาถรรพ์ต่างๆจากวิชาอาคมและของแปลกๆที่แกปลุกเสกลงอาคมเลยก็เลยทำให้อาจารย์เท้าแกรู้สึกไม่ค่อยชอบใจนักที่เห็นชาวบ้านบางคนที่มาให้แกช่วยรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยให้พกพาเครื่องรางของขลังที่ให้พรานพวกนั้นปลุกเสกให้แขวนคอหรือไม่ก็พกติดตัวมาด้วยจากการที่เป็นคนใจนักเลงและไม่ค่อยจะยอมใครมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆด้วยเหตุนั้นก็เลยไม่มีหมอยาอาคมคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแถบๆนั้นจะสามารถอยู่และเกินหน้าเกินตาแกได้จนสุดท้ายก็พากันหนีไปอยู่ที่อื่นกันหมดเหลือเพียงแค่อาจารย์เท้าคนเดียวเท่านั้น ยิ่งเมื่อมาเจอกับคนที่ไม่ค่อยชอบเครื่องรางของขลังจากอาคมของแกเข้าอีกก็ยิ่งทำให้อาจารย์เท้ารู้สึกเจ็บแค้นใจ แต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมาให้ใครเห็นแต่ในใจลึกๆก็กำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างขึ้นมาเช่นเดียวกันหลังจากที่แกคุ้นคิดอยู่นานว่าจะทำยังไงดีหลังจากนั้นมาสี่ห้าเดือนที่ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมแกถึงชอบเก็บตัวเงียบหลังบ่ายสามของทุกวันจะรับช่วยเหลือชาวบ้านก็แค่ช่วงเช้าไปถึงหลังเที่ยงนิดหน่อยเท่านั้นแล้วก็จะปิดเรือนกินข้าวกินปลาเก็บตัวเงียบไม่ออกไปไหนมาไหนอีกผ่านสี่ห้าเดือนไปแล้วก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่คราวนี้แกไม่ได้ปิดเรือนหมกตัวอยู่แต่ในนั้นแต่กลับชอบเดินหายเข้าไปในผืนป่าท้ายหมู่บ้านกว่าจะกลับออกมาอีกทีก็ตีหนึ่งตีสองโน่นเข้าไปแล้วและมาพร้อมกับเสียงเห่าหอนของหมาที่อยู่ในหมู่บ้านทุกค่ำคืนจนชาวบ้านต่างก็รู้กันดีแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าแกเข้าไปทำอะไรในป่าไม่มีใครกล้าถามเรื่องส่วนตัวของแกเพราะรู้จักนิสัยของแกเป็นอย่างดี วันดีคืนดีพอหมาเห่าหอนก็จะได้ยินเสียงร้องอันโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของหมาพวกนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันช่วงสายของวันรุ่งขึ้นชาวบ้านเข้าไปหาของป่าก็ได้ไปเจอกับหมาถูกลากเอาเข้าไปกินในป่าล่องรอยคล้ายกับว่าถูกเสือนั้นกัดกินทำให้ช่วงเวลานั้นเกิดความหวาดกลัวของชาวบ้านมากขึ้นไม่มีใครกล้าเข้าไปหาของป่าอีกเพราะยังหาตัวมันไม่เจอ และมีหมาในหมู่บ้านถูกลากเข้าไปกินแทบจะคืนเว้นคืนเลยทีเดียวพรานที่พากันเข้าไปล่าสัตว์ก็ไม่เคยมีใครพบเห็นเสือเข้ามาเพ่นพ่านใกล้หมู่บ้านแม้แต่คนเดียวตกช่วงเย็นของทุกวันชาวบ้านจึงได้พากันปิดบ้านปิดเรือนชานของตนเองเข้านอนกันหมดเพราะกลัวว่าเสือจะขึ้นมาลากเอาไปกินขนาดหมามันยังเข้ามาลากเอาไปกินได้ คืนหนึ่งมีชาวบ้านที่มีปืนบางคนยังดักเฝ้ารออยู่ในเรือนของตนเอง ช่วงตีสองเริ่มมีหมาเห่าหอนขึ้นและเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เคยเห็นอาจารย์เท้าแกจะกลับออกมาจากป่าเช่นกันแต่ก็ไม่เห็นว่าแกจะกลัวเสือที่ชาวบ้านนั้นกลัวและไม่เห็นว่าเสือจะทำอะไรแกด้วยแต่มันกลับมาลากเอาหมาไปกินแทนขณะที่สอดสายสายตามองลอดออกไปที่ข้างฝาฝูงหมาก็เห่าหอนและพากันวิ่งหนีไปคนละทิศละทางจู่ๆก็มีร่างของเสือลายพาดกรวิ่งไล่ตามมาติดๆที่เห็นชัดเจนขนาดนั้นมันเป็นเสือจริงๆตัวมันใหญ่ขนาดว่าขย่ำหมาเอาตัวหนึ่งได้มองดูหมาตัวนั้นเล็กกระจ้อยลอยลงไปเลยทีเดียวชาวบ้านที่เห็นก็รีบสับไกปืนที่จ้องรอไว้อยู่ก่อนแล้วด้วยเสียงปืนที่ดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าไปที่เบ้าตาข้างขวาของมันอย่างเหมาะเหม็งจนไอเสือนั่นถึงกับแหกปากร้องลั่นทะลึ่งพรวดสุดตัวแล้วก็รีบละปากจากหมากระโจนหนีเข้าป่าไปทางด้านหลังหมู่บ้านเจอเข้าไปแบบนั้นคงจะบาดเจ็บเอาการอยู่เพราะว่าดวงตาก็เป็นเหมือนดั่งหนึ่งทวารหากเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมก็คงถูกเปิดทวารไปด้วยชาวบ้านที่ได้ยินเสียงปืนต่างก็ร้องเอะอะโวยวายพากันวิ่งออกมาดูก็เห็นเพียงแค่หมาล้อมรอบเห่าตัวที่ตายอยู่และรอยเลือดที่หยดเป็นทางหายเข้าไปในป่าหลังจากนั้นจนรุ่งเช้าก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไม่มีใครเห็นอาจารย์เท้ากลับมาจากป่าด้วยเพราะว่าเรือนของแกยังปิดสนิทอยู่ ผ่านไปหลายวันก็ไม่มีวี่แววว่าเสือนั่นมันจะโผล่เข้ามาในหมู่บ้านอีกเลยและไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของอาจารย์เท้าอีกเลยจะว่าถูกเสือนั่นฆ่าตายก็ไม่มีใครพบเห็นร่องรอยด้วยพรานเติมที่เป็นชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกันที่ชาวบ้านชอบเอาเขี้ยวงาที่ตนเองมีไปให้แกลงอาคมเป็นเครื่องรางของขลังให้แกจะเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าเหมือนปกติทุกๆห้าวัน ป่าเหนือโป่งลึกเข้าไปเกือบแปดกิโลเมตรเป็นบริเวณที่มีสัตว์ใหญ่ออกมาหากินให้เห็นอยู่บ่อยๆและแกเคยล่ามาแล้วแกเข้าไปนั่งห้างอยู่ที่ห้างเดิมของแกพอตกค่ำก็มีกวางลงมาให้ยิงขนาดพอที่จะหามเอาออกไปได้แกก็ยิงจนกวางนั่นตายหลังจากนั้นก็ไม่ได้ยิงสัตว์อื่นๆอีกนั่งมองดูเก้งกวางและสัตว์ป่าอีกหลายชนิดเดินลงไปที่โป่งป่าแถบบริเวณนั้นยังมีสัตว์ป่าให้ได้พบเห็นอยู่มากมายหลายชนิดด้วยกันรวมทั้งพืชพันธุ์สมุนไพรแปลกๆที่แกไม่ค่อยพบเห็นมากนักยังมีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านสองสามหมู่บ้านในบริเวณชายป่านั้นแม้ว่าจะไม่มีเงินมีทองแต่ไม่เคยอดอยากยากเข็นอะไรสัตว์ป่าที่พรานเติมล่าได้ก็ยังเอาไปแบ่งปันให้กับญาติๆและชาวบ้านคนอื่นๆให้ได้กินด้วยสมัยนั้นใครมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันไปกินระหว่างที่กำลังนั่งมองดูสัตว์ป่าเดินผ่านไปมาเพลินๆจู่ๆสัตว์พวกนั้นก็พากันตกใจแตกตื่นวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง สัญชาตญาณทำให้พรานเติมรู้ว่ามันต้องมีอะไรเป็นอันตรายกับสัตว์ป่าพวกนั้นมากๆมันถึงได้ตกใจกลัวมากขนาดนั้น ครู่เดียวก็เห็นร่างของเสือลายพาดกรเดินดิ่งเข้ามาที่ซากกวางที่แกได้ยิงเอาไว้เพ่งสายตามองดูดีๆตาข้างขวาของเสือลายพาดกรนั่นเหมือนจะบอดสนิทได้ข่าวว่าถูกชาวบ้านอีกหมู่บ้านยิงเข้าไป เจอจ่าๆแบบนี้คงจะไม่ปล่อยให้มันหนีรอดไปได้แน่ เดี๋ยวมันหายดีคงได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกก็เลยยกปืนสับไกโป่งกระสุนพุ่งเข้าไปที่ท้ายทอยขณะที่มันกำลังจะลากเอากวางป่าตัวนั้นไป เห็นมันหน้าทิ่มขมำลงไปกับพื้นก่อนที่มันจะลุกพรวดหันขวับมามองเห็นพรานเติมอยู่บนนั่งห้างเข้าพอดีกระสุนพุ่งเข้าไปจ่าๆแบบนั้นยังไม่สามารถทำอะไรให้มันตายได้หรือไม่ก็คงจะยิงมันไม่เข้าเพราะว่ามองไม่ค่อยถนัดมากนักยังไงเสียกระสุนไม่สามารถฆ่ามาได้มันก็คงจะไม่ใช่เสือธรรมดาเป็นแน่พรานเติมคิดในใจที่ถูกชาวบ้านยิงเบ้าตาก็เพราะว่ามันเป็นทวารนั่นเองตาถึงได้บอดดูท่าแล้วมันคงจะเป็นมากกว่าเสือลายพาดกรทั่วๆไปซึ่งก็น่าจะเป็นเสือสมิงนั่นเองเพราะว่าดวงตาของมันที่จ้องขึ้นมาเริ่มจะแดงฉานด้วยความโกรธซึ่งเสือทั่วๆไปคงจะไม่เป็นแบบนั้นแน่ก่อนที่มันจะหันขวับรีบกระโจนมาทางต้นไม้ที่พรานเติมมัดห้างอยู่ทำท่าจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างให้ได้ หากว่าเป็นเสือมันคงจะไม่สามารถปีนขึ้นมาได้แต่ว่าร่างของมันกลับกลายเป็นคนไปแล้วและเหมือนว่าพรานเติมจะเคยเห็นมาก่อนด้วยแม้จะไม่สนิทสนมชิดเชื้อกันมากมายนักเพราะอยู่คนละหมู่บ้านร่างที่เห็นปีนป่ายขึ้นมานั่นก็คืออาจารย์เท้านั่นเองและพรานเติมเองก็รู้ดีว่าอาจารย์เท้าเองก็มีวิชาอาคมดีอยู่ไม่น้อยเช่นกันแต่ไม่รู้ว่าเหตุใดถึงได้กลายเป็นเสือสมิงไปแบบนี้ร่างที่ปีนป่ายขึ้นมาก็ร้องตะโกนเสียงดังลั่น กูจะฆ่ามึงให้ได้ชาวบ้านจะได้รู้เสียทีว่าใครเหนือกว่าใครพรานเติมไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์เท้าถึงได้มีความคิดแบบนั้นแกถือปืนอยู่ในมือแต่ก็ไม่ยิงปล่อยให้อาจารย์เท้าปีนขึ้นมาถึงตัวและคว้าคอขวามับกระชากเอาร่างของพรานเติมจนหล่นไปอยู่ที่พื้นเสียงดังตุบด้วยกันทั้งคู่ที่หน้าอกของอาจารย์เท้ากับถูกเสียบเข้าไปโดยมีดอาคมจนมิดด้ามรู้สึกเจ็บแป๊บร้องลั่นขึ้นมาทันทีเนื้อหนังที่คิดว่าเหนียวไม่สามารถจะกันคมมีดอาคมได้ก่อนที่ร่างของอาจารย์เท้าจะเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนพลิกกลับขึ้นมาขย่ำที่ลำคอของพรานเติมเต็มเขี้ยวแต่ว่าคมเขี้ยวไม่ระคายเคืองผิวหนังของอาจารย์เติมแม้แต่น้อยแถมยังถูกมีดอาคมที่อยู่ในมือของพรานเติมกระซวกใส่เข้าไปที่ยอดอกอีกหนึ่งแผลจนถึงกับสะดุ้งเฮือกร้องเสียงดังลั่นรีบผละถอยห่างออกไปจากร่างของพรานเติมทันทีร่างที่เห็นว่าเป็นเสือสมิงนั่นก็กลับกลายเป็นร่างของคนอีกครั้งกระเสือกกระสนหันหัวเตรียมจะหนีเอาตัวรอดเพราะดูแล้วคงไม่สามารถจะสู้พรานเติมได้แต่ปากก็ยังพร่ำบ่นไม่หยุดกูจะกลับมาล้างแค้นมึงให้ได้กูต้องเอาชนะมึงให้ได้แต่โดยพิษของบาดแผลที่เกิดจากคมมีดอาคมสร้างความเจ็บปวดให้มากมายเหลือเกินสุดท้ายก็ขาดใจตายเพียงแค่คลานออกไปได้ไม่ถึงสามวาเท่านั้นร่างของอาจารย์เท้ายังอยู่ในสภาพที่เป็นคนครึ่งเสือพรานเติมเข้าใจว่าที่อาจารย์เท้าเป็นเสือสมิงก็คงเพราะคิดอยากจะเอาชนะตนเองทั้งที่ตนเองก็ไม่เคยคิดเรื่องแบบนั้นกับใครเลยแม้จะมีวิชาอาคมอยู่พอตัวแต่ก็ไม่เคยนำไปใช้เพื่อทำร้ายใครใครมาขอให้ช่วยแกก็ช่วยเหลือหมดโดยไม่คิดค่าสินไหมใดๆทั้งสิ้นเรื่องที่อาจารย์เท้ากลายมาเป็นแบบนี้ก็คงจะไม่มีชาวบ้านคนไหนรับรู้ชื่อเสียงที่อาจารย์เท้าแกเคยช่วยเหลือชาวบ้านเอาไว้มากมายพรานเติมก็คงจะไม่ปล่อยร่างของแกเอาไว้ให้ใครมารับรู้หรือว่าเห็นสภาพของอาจารย์เท้าที่อยู่ในสภาพเสือสมิงเป็นดีที่สุด แม้ว่าอาจารย์เท้าจะมีจิตมุ่งร้ายตนเองเอาไว้แต่เดิมก็ตามเพราะแกก็ใช่ว่าจะเป็นคนที่ถือโทษโกรธเคืองจนไม่ยอมอภัยให้ ไหนๆอาจารย์เท้าก็ได้ตายไปแล้วแกจึงรีบหาเอากิ่งไม้แห้งที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นมาสุมไฟเผาร่างของอาจารย์เท้าเสียในค่ำคืนนั้นและเก็บเอากลับไปเพียงแค่เถ้ากระดูกบอกกับชาวบ้านว่ามาพบเจอว่าแกสิ้นใจไปแล้วอยู่ที่กลางป่าไม่ได้มีร่องรอยว่าถูกเสือฆ่าตายแต่อย่างใด เพื่อรักษาชื่อเสียงของอาจารย์เท้าเอาไว้ ชาวบ้านจะได้นับถือกันต่อไปนั่นเอง ชาวบ้านจึงพากันเข้าใจว่า แกคงจะเข้าไปหาสมุนไพรเพื่อเอามาเก็บไว้รักษาชาวบ้าน จนอาจจะเป็นลมเป็นแล้งไปกลางป่า และไม่มีใครไปพบเจอเข้า สุดท้ายจึงได้ตายอยู่กลางป่านั่นเอง ไม่มีใครติดใจอะไรในเรื่องการตายของอาจารย์เท้า และไม่มีชาวบ้านแม้แต่คนเดียวรับรู้เรื่องนี้ มีเพียงแค่ลูกชายของพรานเติมเท่านั้นที่แกได้เล่าให้ฟัง และเรื่องราวก็ได้เปิดเผยออกมาเมื่อหลายสิบปีหลังจากนั้น จนชาวบ้านเริ่มลืมเลือนชื่อของอาจารย์เท้าและเริ่มไม่มีใครรู้จักแล้วในหมู่ของชาวบ้านรุ่นใหม่ๆ